บ่นะมันแสบแหละหั่น
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องมา ซอยจุ มื้อนี้เขาขางัว เอาก่อนจะข้ามไป นี่แหละงัวแก่จักหน่อยได้เนี่ย
หอมใส่ในตี้
คักปานหยังมาเนี่ย สดเลยพี่น้อง
เอ้ย แม้แต่ขี้เขาปั่นเอาแล้ว ยังบ่ให้ไปปั่นใส่ มันเกินไปได้
เสียละมัน
เขาปั่นถิ่มแห้งได้
บ่แม่น 3,000 กีบมันหั่น
พุงมันติหั่น
เออ 3,000 กีบต้องการตอมมันเป็นหัวเพี้ยได้หั่น
มากินได้ไหมยาย
เอาดิ
ปั่นบ่ออกหรอกเฮ้ย
แล้วก็น้ำใส่ก็โอ้ย
มันเกินนะ
แต่ขี้เดียดแล้วเนาะ ขี้แก่โพดแล้วมันเป็นขี้อ่อน
แก่โพดแหละ ยังก็ได้ ด้วยอีกก็สิเกินไปได้ หิว
คนมันอยาก มันเป็นยังไง ย่ามันมาอุ้มกันอยู่บัดนี้
อยากออกนอก
มันจะอิ่มก่อนไป เขาซอยขึ้นมาให้
ไม่รู้ผู้เห็ดหนาเชเล่นใช่นะผู้ อยากไปอันกอดมากุดนะ หมู่บ่ให้กอดพันหาย เอาลงนะเฮ้ย หมวกนะ ใส่ให้ยังก็หมวกนะ
หนาวบ่
มันติด
อันนี้
เออ
มันติดอยู่
แบบนี้ก็ยังไข่
ใช่ เดี๋ยวไปหาปอบ่
ฉันเลยอยากไปหาพ่อ มันสิไปจอบมากุด
ไปเบิ่งในหูมันโตไปเที่ยวอันอีสัง ไปเที่ยวอยู่ตาดอีหยัง
บีพีนะ
เอ๊ะ บ่ตาดอีหยังเนี่ย อันไปกับพ่อตุ้ยเพิ่นหั่น จนบ่ได้หนีจากข้างพ่อตุ้ยเพิ่นแต่ละหู มีแต่หูกับอี
ตาดเมี่ยงตาดป้า
ยืนเฮียงกันอยู่บ่
หนาอันเดียวกัน
เอามาติดนะ
เขาไปเบิ่งหูป้ามันไปนำกัน
กราบสบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินของกันเด้อพี่น้อง
บ่มีดอก ก็เก็บดีแหละ ก็เก็บเอง หินบ่มี
ก็ไอ้ว่าสิไปหาเห็ดปักขึ้นปักไผ่
เก็บมันก็ตัด
เก็บเองบ่บัดนี้
เก็บเอง ไอ้เมียที่เก็บก็ว่าเบิดหู โอ้ มันนัวแก่ได้หน่อยนะเกี่ยว
ถ้าเราไปอิ่มข้าวจี่ปาเต้เราซึ่งจึกอยู่บัดนี้ จากที่อยากกัน อยากปลาจนนั่น เป็นเห็นปิ้งปลากับแจ่วคือสิแซ่บซะเนาะ
ค่อย
ว่าง ว่าง
แม่เจ้าก็ยับปีหนึ่งก็แม่
มันกลางสวน
แซ่บปานหยังว่าติ
ปลาดุกตัวเดียวหั่นแหละแต่มาหันน่ะก็ได้ตัวเดียวหั่นแหละ แต่ตัวที่สองให้ไรนี่ก็จนบ่แกล้งเอาไว้ป้าไว้ให้
เสียนไปอีกติลูกอีเอ้ยเสียนไปอีกมันเห็นแต่หัวเจ้าลูกเสียนไปอีกเสียนไปทางประตูอีกเออ นั่นแหละ
ป้าไว้ให้บ่ได้แกล้ง มันตัวน้อยหั่นแหละ
น้ำลายก่อน เดี๋ยวน้อยคุณจะออกใต้บ่
นี่ยังคือจะออกตาย
เขียนน้อย
อย่ามันต่อย
คือเบิ้นจับเนี่ยห้องมาคือมา
พ้นนี่ตกคู่มื้อบ่นี่
น้ำบ้าหมวงมันก็มี
พ่อ ตกคู่มื้อบ่นี่พ้นน่ะ
เออมันห้อง เต็มเดี๋ยวน้อย ถ้าว่านอนคืนหนึ่งเออได้อยู่
บ่ตำก้อยเอาดอก
อีแม่บ่ได้กินแจ่วพริกดิบเนาะ
อืม
มันจะกินเป็นค่าโตหา
ผัว ไปกินนำเขา
เขาช่วยขึ้นมาหาอย่างไรเพิ่ง
อืม
คำประทาน
<laughs> ประทานไป
ช่วยกันนั่นนะ
มันไปมันก็บ่ได้กินเลยสัตว์ก็บ่ได้กิน
ลูกแง่ผมช่วยขึ้นมาเลยนายพ้น
อืม ผัว
อืม
คน
ช่วยขึ้นมาช่วยให้มันหาเพื่อนแนวกัน ช่วยหนุ่มโห
ย่องว่าสั่น
อืมหัวหน้ากับนายพลกะให้มันคือกันแน่ นายพลกับหัวหน้ากะ
ตัวเป็นน้อยกว่าข่อยอีก ตัวน้อย
อืม
<laughs> กินไปแต่แซ่บแต่พี่น้องมึงดู หว่ำหว่ำพ่อใหญ่ตุ้ยกิน
แย่จำได้บ่ได้เลย
รสเกลือขวำบ่
คือว่าแหละ เจ๊แก้วนะ
มันน่ะ อีหยังก็คือสิโพดแท้
มันบอกว่าแล้วมันยัง
กลับมาชิมอีกล่ะ
พอดี มึงสิมึงสุย
อย่างแต่ว่าไม่ได้ช่วยนาเขาอย่างนี้
ป๊าดโถขม หักพอดีแซ่บหักขม
เขา
ขมคักอะดิ
อีหยังของเป็นปากเจ้าเอง
คือเจ้าทำนี่
ใครแน่ล่ะบ่ อีแม่เอาน้ำลง
พอแล้วอ่ะ
ป๊าขมอะนะสำคัญกับแม่บักเต้กินเลยเพิ่นกิน
อืม
แม่อันเดียวกันเลยกับตัวละแบกมาเฮากินน่ะ
อืม
เจี๊ยบเลย
จะต้มไปใส่มันแซ่บ
มันใช่ค่ะส่วนน้อยมันกินตะคำ
เลือก
3,000หรือมันได้แม่จะอยากกัน
เนี่ยเอามันกินมัน
มาลูก
เอา
มันหันกว่าบ้านเฮาได้แม่เนื้ออิหยังมันก็ดี มันเป็นตากินตาหยำกว่าเลย
ขนาดมันเลย
โอ้ยมันก็ใหญ่โพดแล้วบอกเอามีดมาจ่อยเนี่ย
ตัว
เดี๋ยวลองหยำมึงดู
อืม
3 คูณ 4พอดีหรอ
มันใหญ่
เจ้าบ่เห็นดิอูอากินน่ะแหกะแหนโลดเจ้ากะแหนกระตุ้ยกระตุ้ยโลดติ
น่าใช้อันนั้นนะ
อืม
ว่า3,000เหรียญ
อืม
<laughs> แม่ตุ้ยหนวดเบิดแหล้ว
มันเบิดบ่ซั่นน่ะ
เอาผ้ามามึงดูฮะ
<laughs> เอียผ่ายแม่นะลูก
กูสิปาดกิน
งานเบิดแล้ว
เสื้อสีเขียวๆตัวหนึ่งเห็นอยู่บ่อยู่
เออเห็นเฮาว่าเสือไผวะเฮาว่าเฮาจับอยู่ในผ้าได้น่ะบ่แล้วจังเอามาให้
เดี๋ยวที่เกียวอ่ะกินไปน้ำมหันน่ะ
บ้าหลายผาดอยู่เทิงพุ่นเสื้อสีขาวเสื้อสีเขียวอันละใส่แพรยืดนั่นน่ะ
เสื้อที่ดีๆใหม่ๆ
โอ้แม่ยายเงิงสิกินซอยจุพี่น้องเอ้ย ซอยจุเครื่องในตะกี้เรากินนะพี่น้องเขตเราบ่สำบายมาแล้วเราบ่ได้กินเขตเราไปความดันไขมันอิหยังขึ้น
นี่ก็คือกันนี่คือกันก็ได้หักยา
หากะสิชิมหากะสิชิมอดบ่ได้ติหาเบิ่งลูกชายกินเป็นตาแซ่บ
บ่สิชิมเบิ่ง เอ้ย
มันก็เบิดสิแซ่บน้ำซีนสดนี่แหละ
ว่าอยากกินเบิ่งอันว่า ผักบีนั่นน่ะ มันก้อยเพียบ่ชุกบ่เนี่ย
สดๆแล้ว
โอ้ย
กูก็อี <laughs> กินเลยไปอ่ะโป่ง
โอ้ย
ว่าบ่กินกับบ่ขมอ่ะ
ขันขัวหำพริกกระเพาะ
อาจจะลองมึงดูแม่พี่กระเพาะขัวนั่นเอาลองบ่
ขันขัวอิหยังกับขัวมันพริกกระเพาะ
เว้าไป
อันนี้หั่นแหละ เพราะเนี่ยมันกันตองมาแล้วเลยงัว
<laughs>
กระเพาะมันดี
แซ่บบ่
หาแล้วหาอร่อย
ยังบ่ปาก
อื่นเลยโลดแม่
น้ำปลาก็ยิ่งลูกโทษแล้ว
อื่นเลย <laughs> ยิงลูกโทษ
อืม อืมอืมบ่แซ่บเท่าใดดอก มักตามผู้มัก
เอาเห็ดจับพอเจๆน้อยๆมันสิแซ่บ
ต้องโสดว่าติ
มันก็สวดอ้าว
วาบ ขากปันหยังวาบอีกคำเขาห้าวกับปั่นพี่น้อง
ตามมือคือหนึ่งเพื่องาม
โอ้ย <laughs> สามมื้อกินเทื่อหนึ่งพอดีงามเลย
ซอยจุ
หนังจะสิไปแล่นกินอยู่โถงเพิ่นเด้อจังสิได้กิน
คำเดียวแหละ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วตีกินบ่
อืม
ง่วงเขาสวนเนี่ยมัน เธอตัวมันจุดตับหย่อนมันดีว่ะ
<laughs> อยากกินสิแน่เห็นงัวก็สวนก็จะไปไหลกินงัว
มันจะมาไล่มันเขาสวนเบิ่งมันโอ้ย
แนบเบิ่งซื่อๆว่าติ
ไล่แต่ตัวอื่นตัวนี้โอ้ตับเลย
<laughs>
คือไม่ได้นะเขาไม่ป่าน ช่วยขาดเลยว่ะ
ร้อยหนึ่งยังเหรอหำเบิ่งน้องนะหำ
ค่าโค้ง
มันยังอีกจิตบอกว่ามันได้ยินแต่ว่ามันแห้งขาด นักหน่วง
เป็นหยัง
อีจิตคือกันแหละเห็นหัวพี่ๆอุ้ยน้ำลายเหี่ยว
โอ้ยแฮงหนักอันนั้นแฮง
มาเด้ ตายแล้ว
ผักมันผักสลัดนะ
ย่างมันก็ยัง
ของสั่งซื้อผักหอมก็ไปซื้อแต่หอม
มันบ่มีดอกผักสลัดนะ
ผักสลัดมันก็บ่ค่อยมี มันฝนตกจังซี่
มันเฮ็ดหยังอีนาง มันเฮ็ดหยังหมุนมาแล้วบ่
คันมีเครื่องสำอางก็แม่นเครื่องสำอางแม่ใหญ่มันเด้อ จะว่าเอาไปจกยาหม่องเพิ่นว่าครีมแม่เพิ่นมาทาตาเพิ่น ว่าเพิ่นอยากตายติ เพิ่นสิว่าครีมทาหน้าทาตาเพิ่น เพิ่นผู้มักแต่ง
มันหมุนเบิดแล้ว
อีหล่ามากินข้าวแม่ลูก
ยาหม่องขาวแล้วก็หย่องใส่ตาละโลด แล้วว่าสีตา ว่า เออ แล้วจะมาบาดลงตาจนโป อันนั้นก็มักแต่งมักเสริม
มันบ่หายยังไง
หายหายว่าซั่นติ จนตาโปเผื่อเซายังวะ
โอ้ย นี่ยังว่าผู้หญิง แต่บ่คุยว่าก็เป็นคือกันเบิดแต่ยังน้อย ยังน้อยเป็นเบิด
ข้างไปย่าง
เครื่องบดเริ่มย่านแล้วบัดนี้
หม่อง 2 โล
ปาโถ
มันบ่แม่นกินได้แม่นบ่
<laughs> 2 โล
2 โล
ข้างหน้ามันจะขาดเป็นบั้งเป็นบั้งเลยนะ
เอาพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้นะพี่น้อง
บ่พอแล้วบ่หัวหน้า เอาไว้สิพูดกันได้เขาว่า
สิไปกินก็เก่า เจ้าก็จะบ่ได้ใส่พูดว่า
บ่ถึงบ่
ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง